นี่ร้านพระนะครับ ติดต่อซื้อขายที่ดินนะครับใครอยากซื้อที่ดินมีนะครับ <laughs> นี่ร้านพระโอ้นี่เจ้าของร้าน มีพระอะไรเอ่ย นี่หลวงพ่อศิลาเหรอ
ใช่ใช่ สีดำ
พ่อฤาษีลิงดำ นะบอกพิกัดร้านหน่อยบอกพิกัดร้านหน่อย บอกพิกัดร้านหน่อย
เส้นศาลาธรรมศพ
อะไรนะ
เส้นศาลาธรรมศพ
ศาลาธรรมศพ
เลยซอย46มาหน่อย
เลยซอย46มาหน่อยอ๋อมีพระนี่เปิด ทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
อ๋อ ประมาณกี่โมงประมาณกี่โมงครับ
2 โมง
8 โมง เก็บร้านกี่โมง
4 โมงกว่า
อ๋อ4 โมงเย็นอ๋อ ดูพระพี่เขา เขาเรียกพระอะไรพี่เนี่ย
พระกรุ อันนั้นพระกรุ
อืม
พระฝั่งนี้พระบ้าน
อ๋อพระกรุ สนใจมาดูได้ที่ร้านนะครับ
ราคาไม่แพง ถ้ามีช่องเองมันได้เยอะมันฟ้าง
โอ้หลากหลาย อะไรนะ
ถ้ามีช่องแล้วมันเป็นฟ้างนะ
เออใช่ใช่
ร้านพวกกันบอกว่า
มีย้อนยุคหลวงพ่อวัดไร่ขิงด้วยครับ สนใจมาได้ที่ร้านนะครับเจ้าของร้านใจดีมากเลยร้านนี้ ข้างหลังมีอะไรมีมะขามเทศให้กินฟรีด้วยอ่ะ
ได้มาเทศมันฟรีด้วย
<laughs> อ่ะ พระพี่เขาหลากหลายนะครับพระบ้านนะครับ ปลัดขิกก็มีนะครับ
เดี๋ยวพระจะเข้าอีกแล้ว
จะเข้ามาอีกแล้ว
เหมาพระบ้าน
ตาก็มีนะครับ สมเด็จ
เหมาพระบ้าน
ส่วนมากจะเป็นพระบ้านนะครับ เผื่อมาโดนนะครับจะได้ ซื้อขาย
เต่าก็มี
ไปนะครับ โอ้ยดู มีครับ20 ถาดนะครับ20 ถาด20 ถาด หลวงพ่ออุปสีใช่ไหมเนี่ยหลวงพ่ออุปสี
ใช่โอเค
นี่มีเราเคยหลวงปู่ผึกด้วย แอดก็ไม่ค่อยรู้นะครับ
นี่สมเด็จ
ไอ้สมเด็จ วัดอะไรพี่
เหรียญพ่ออี
หลวงพ่ออี สัตหีบนะ สัตหีบใช่ไหม
ใช่
อ๋อละเอียดสัตหีบ พระเก่าก็มีนะครับพระเก่าพระใหม่ปนกันนะครับ
ผสมรวม ขายองค์ไม่เกิน300 100 200 300 ไม่เกิน
องค์ละไม่เกิน 300อ๋อ อันนี้คือ
ส่วนมากจะเป็นองค์ละ100
ราคาไม่เกิน300ใช่ไหม
เออส่วนมากจะเป็นองค์ละ100
องค์ละ100หลวงพ่อทวดก็มี มีเหรียญในหลวงนะครับ มีวัดปากน้ำ หลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้องค์นี้สวย ก็มีสมเด็จ หลากหลายนะครับสมเด็จหลวงปู่หมุนก็มี ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มาก็จะเห็นป้ายพระเครื่องนะครับ ให้เช่า ตรงข้ามกับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ <laughs> พระเครื่อง โอเคครับสวัสดีครับ